เป็นไงบ้างครับ
ก็มันก็ Football นะครับโดนเร็วไปหน่อยนะครับ แล้วก็มันเสียง่ายไปหน่อยเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วน้องๆก็พยายามที่สู้ให้เห็นแล้วครับก็ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมานะครับ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่นัดหน้าครับผม
แล้วน่าเจออะไรครับโค้ชครับเป็นไงบ้าง
นัดหน้าเจอหัวหินครับก็ข้างบนตารางเหมือนกันครับครับผม
เป็นไงบ้างวางแผนไว้ยังไงบ้างครับออกไปเจอ
ก็ต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่เราผิดพลาดนะครับเราไปแก้ไขใหม่ให้ได้นะครับเพราะว่า
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
หน้าเราเล่นในบ้านครับ
FC
อยากให้โค้ชขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้ครับ
แฟนบอลทุกท่านนะครับแล้วก็ในแมตช์ต่อไปนะครับเราก็จะออกไปเยือนทางด้านของสระบุรี
ก็ขอบคุณแฟนบอลอัสสัมชัญ ยูไนเต็ดนะครับที่ตามมาเชียร์จากสายสามมาถึงนี่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับนัดหน้าก็ตามเชียร์กันใหม่ครับในบ้านเราเจอหัวหินนะครับผม
FC นะฮะ แล้ววันที่ 16 ครับเรามาเจอกัน ในบ้านนะครับก็
ครับเราจะทำให้เต็มที่ครับผมครับผม
ในศึกวีโว